สวัสดีค่ะนักเรียนและผู้ปกครองปลายทางนะคะ วันนี้ครูแตงจะมาสอน วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ เรื่องการใช้งานซอฟต์แวร์เบื้องต้น จะมาดูโปรแกรมแรกนะคะ โปรแกรม Paint โปรแกรม Paint ใช้สำหรับทำอะไรคะนักเรียน ค่ะถูกต้องค่ะ โปรแกรม Paint ใช้สำหรับวาดและตกแต่งรูป นะคะ สังเกตง่ายๆ จะมีจานสีนะคะ แล้วก็พู่กัน มาดูหน้าตาของโปรแกรมกันนิดนึงนะคะ จะมี เมนูให้เลือกเยอะแยะเลย แล้วก็สังเกตว่าจะมีสีให้เลือกเหมือนกันเยอะแยะเราสามารถสร้างรูป ต่างๆได้ตามความชอบใจ แล้วก็ สร้างได้ตามจินตนาการเลยนะคะ มาดูโปรแกรมต่อมา อันนี้รู้จักไหมคะ น่าจะรู้จักเป็นอย่างดีเนาะ สังเกตง่ายๆจะเป็นตัว W นะคะเขาเรียกโปรแกรมอะไรนะคะ โปรแกรม Microsoft Word โปรแกรม Microsoft Word อันนี้ ทำได้มากมายประโยชน์เยอะจริงๆค่ะ มาดูสามารถทำอะไรได้บ้าง พิมพ์ประวัติส่วนตัวได้ไหม ได้ ทำนามบัตรได้ไหม ได้นะคะ ทำ แทรกรูปได้ไหมคะ ได้เหมือนกันนะคะ แทรกรูปเขียนข้อความนะคะ โปรแกรมต่อมา มีตัว P สังเกตค่ะตัว P โปรแกรม Microsoft PowerPoint ใช้ในการสร้างงานนำเสนองาน นะคะ โปรแกรมเนี้ย ก็จะมีลูกเล่นมากมายเลยนะคะ มีลูกเล่นมีเอฟเฟกต์ เอาไว้เวลาเสนองาน อาจจะเสนอประวัติของเราอะไรเงี้ย แทรกรูป แทรกข้อความ ให้ตัวอักษรวิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยววันหลังจะพาทำเนาะ จากที่ครูได้แนะนำมาประมาณกี่โปรแกรมคะ3โปรแกรมนะคะ3โปรแกรม โปรแกรมที่1โปรแกรม Paint โปรแกรม Paint ก็คือใช้ในการวาดรูปนะคะ วาดรูป โปรแกรมต่อมาคือโปรแกรม Microsoft Word นะคะ ก็คือใช้ในการพิมพ์งาน พิมพ์เอกสาร โปรแกรมสุดท้ายคือโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะคะ ก็คือใช้ในการนำเสนองาน นะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบงานนิดนึงนะคะ โปรแกรมประมวลผลคำหรือโปรแกรม Microsoft Word เนี่ยใช้ในการสร้างงานเอกสาร นักเรียนดูใบงานค่ะ Microsoft Word อันไหนคะ อันที่1 2 หรือ 3 ค่ะ สามหน้าตาโปรแกรมเป็นยังไงเอ่ย เหมือน อันที่สอง ฝั่งขวาใช่ไหมคะ โปรแกรมต่อมาโปรแกรมกราฟิกหรือโปรแกรม Paint ที่มีจานสี อันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สามคะ อันที่หนึ่งนะคะ อันที่หนึ่ง หน้าตาของโปรแกรมเป็นไงคะ มันจะมีสีเยอะๆเนาะ จะมีสีเยอะๆค่ะ โปรแกรมสุดท้ายโปรแกรมนำเสนองานของเราเนี่ย นะคะ เขียนง่ายๆอันที่หนึ่งสองหรือสามคะ สองนะคะ เอาไว้สร้างเอฟเฟกต์ลูกเล่นต่างๆค่ะ วันนี้ ก็ได้เสนอไป3โปรแกรมหวังว่านักเรียนน่าจะ พอทำได้และก็ จำได้ด้วยนะคะ ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ